เวลาที่ผู้ใหญ่ซื้อของเล่นให้กับลูกๆเนี่ยก็เชื่อได้ว่าเขาคงจะหวังให้ลูกๆของเขาได้เล่นแล้วก็พัฒนาทักษะมีการเติบโตที่ดีผ่านการเรียนรู้ที่สนุกสนานใช่ไหมครับแต่เชื่อหรือไม่ว่าในโลกนี้เองเนี่ยมันก็ได้มีเรื่องดักดักของบริษัทผู้ผลิตของเล่นที่เขาเนี่ยได้แอบยัดความโหดแล้วก็ความโจงขึ้นลงมาในอุปกรณ์การเล่นแบบนี้นะครับที่กว่าผู้ปกครองเหล่านั้นจะได้ค้นพบเนี่ยของเล่นเหล่านี้นะครับมันก็ได้เปิดประตูสู่ความดายให้กับลูกๆของเขาแล้วครับ และในวันนี้เองรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN d a i y รายการที่จะนำเรื่องความจังไลมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ เราก็จะมาดูกันดีกว่าว่ามันมีของเล่นอะไรชิ้นไหนบ้างหรือเปล่านะครับที่เพื่อนๆอ,อาจจะซื้อมาแต่เว่าะมันมีความดาร์กแฝงอยู่แบบที่ไม่รู้ตัวซึ่งไอของเล่นบางชิ้นเนี่ยมันก็แบบดาร์กมากขนาดว่าถูกย้ายไปขายนี่ร้านของเล่นของผู้ใหญ่เลยนะฮะเอาเป็นว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับของเล่นที่ใครหลายๆคนน่าจะคุ้นตาครับนั่นก็คือเจ้าเทเลทับบี้นั่นเองที่มันจะเป็นตุ๊กตาพูดได้ซึ่งได้ทําออกมาเพื่อตอบสนองแฟนๆของรายการนี้นะครับ โดยสําหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยเทเลทับบี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับหนึ่งในละครโทรทัศน์สาหรับเด็กสัญชาติอังกฤษนะครับที่เคยดังอย่างบูมบามาในช่วงยุค90นะครับที่เรื่องของเรื่องก็จะมีอยู่ว่ามันจะมีตัวเด่นเป็นตัวละครมนุษย์ต่างดาว4ตัวที่ก็ได้ออกมาเล่นท่ามกลางทุ่งหญ้าครับแล้วก็ได้สอนเรื่องราวต่างๆให้กับเด็ก ซึ่งด้วยความน่ารักของตุ๊กตาเทเลทับบี้เหล่านี้เองนะครับมันก็ได้ไปจับใจกับเด็กๆหลายคนจนกระทั่งมีคนหลายคนที่โตมาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นติ่งฮะต้องไปหาของสะสมเป็นพวกเทเลทับบี้อะไรแบบนี้ไว้มาครอบครองกันเลยซึ่งหนึ่งในคอลเลกชันที่เขาได้ออกมาเป็นคอลเลกชันของปี1998นะครับมันก็จะเป็นคอลเลกชันไอ้ตุ๊กตามนุษย์ต่างดาว4ตัวพูดได้นี่นแหละที่แต่ละตัวนะครับพอกดไปพวกก็จะพูดออกมาแล้วก็มีประโยคเป็นเอกลักษณ์ของมันครับ ซึ่งไอความดราม่ามันก็มีมาตอนนี้เนี่แหละครับเพราะว่าเขาไปพบว่ามันมีหนึ่งในตัวตุ๊กตาที่ชื่อว่าเจ้าโพหรือว่าเทเลทับบี้ตัวสีแดงที่เป็นเทเลทับบี้น้องเล็กสุดนะครับมันได้พูดอะไรที่ขัดกับความไร้เดียงสามันขึ้นมาครับนั่นคือคำที่บอกว่า bite my butt หรือว่ากัดก้นฉันสิเป็นเสียงอย่างงี้ฮะเพื่อนๆลองฟังดูแล้วดูกันว่าได้ยินเสียง bite my butt หรือเปล่า นั่นแหละครับพอมันเป็นแบบนี้ปุบเนี่ยก็เลยทําให้ผู้ใหญ่นานานะครับเกิดการหัวร้อนขึ้นมามากว่านี่เองเอาตุ๊กตาอะไรมาให้ข้าเล่นเนี่ยจะยัดเยียดความเป็นสายวายให้กับลูกชายท่านตั้นแต่เล็กได้หร <background> ือไงซึ่งอันนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทําไมเขาต้องมองว่าไอ้การกัดตูดแต่มันเป็นสายวายด้วยเพราะว่าเอาจริงๆแล้วทุกเพศเนี่ยมันก็สามารถกัดด่ากได้เหมือนกันหมดไม่ใช่เหรอ แต่เอาเป็นว่าคําว่าใ e m ม b บั t หรือกัดตูดฉันนะครับมันเป็นคาแสดงที่เขาเอาไว้เหยียดกลุ่มคนแบบนี้นั่แหละที่ก็นั่นแหละครับเมื่อมันมีเรื่องแบบนี้ได้ยินขึ้นมานะครับก็ต้องมีคนมาโวยวายแน่นอนเลยซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตนะครับเขาก็ออกมาบอกว่าไอ้ที่พูดมาที่คนได้ยินมาเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยมันไม่จริงมันเป็นการมโนของผู้ปกครองล้วนๆเพราะว่าไอ้ตัวละครเทเลทัปี้ที่มันชื่อว่าโพเนี่ยมันจะมีนิสัยเหมือนกับเด็กทารกเล็กๆทาให้มันจะพูดอะไรแง่ยง่งงงแงออกมาเป็นภาษาที่่่ไมรรรู้เืองคับ คุณผู้ปกครองทั้งหลายแหละเนี่ยหูแว่วไปเองแต่ถ้าว่าคุณผู้ปกครองทั้งหลายแหละก็แบบไม่ไม่ไม่ละมั้งถึงแม้ว่ามันจะเป็นการพูดที่ฟังไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องมีความหมายอยู่เบื้องหลังสิคุมชีนางผู้ปกครองทั้งหลายแหล่จะเอาให้ได้นะครับเขาก็เลยได้มีการไปสัมภาษณ์นักแสดงที่รับบทเป็นตัวละครนี้นะครับที่ก็ได้พากเสียให้กับตุ๊กตาน้องโพเนี่แหละ ซึ่งเธอพูดนั้นนะครับเป็นสาวเอเชียที่มีเชื้อสายจีนกวางตุ้งครับที่ได้ให้คำตอบว่าอ๋อคำพูดในตุ๊กตานั่นน่ะเหรอฉันได้พูดมันเป็นภาษากวางตุ้งแปลว่าเร็วเข้าเร็วเข้าน่ะที่คําว่าเร็วเข้านะครับมันจะบอกว่าไฟตีไฟตีก็ไ,ไม่แน่ใจว่าไอเสียงนั้นเนี่ยมันจะคล้ายกันหรือเปล่าเพื่อนๆลองฟังอีกรอบ ก็นั่นแหละครับเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใบไม้บัตเลยนะแต่ว่าผู้ปกครองทั้งหลายแหล่ก็ยังไม่พอใจครับว่าประท้วงต่อไปจนกระทั่งบริษัทของเล่นเนี่ยเขาต้องออกมาแก้ไขปัญหาโดยการยัดการ์ดที่มันแปลคําพูดของตุ๊กตานะครับลงไปในตุ๊กตาทุกเซตเลยที่จะบอกว่าคําพูดที่ออกมาจากปากตุ๊กตาแต่ละครับเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับเพื่อเป็นการป้องการเข้าใจผิดจากคําพูดต่างๆที่ตุ๊กตาจะสื่อออกมาอีกในอนาคต ซึ่งเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็คงจะพอเข้าใจได้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมไอ้พวกตุ๊กตาของเล่นที่มันมีกดแล้วออกเสียงพูดมาได้เวลาเขาขายเนี่ยบนกล่องนะครับมันจะมักแปะข้อความว่าตุ๊กตาน,นี้ได้พูดอะไรออกมาด้วยคือตอนแรกเนี่ยแอดคิดว่าเขาแค่ทําให้มันดูน่ารักน่ารักเท่านั้นเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีความหมายลึกซึ้งอยู่แบบนี้นี่เอง คือเอาไว้ป้องกันพวกผู้ใหญ่ชอบดราม่านะครับแต่ว่าเรามาดูกับของเล่นจิ้นตอไปเลยดีกว่านั่นก็คือของเล่นเชื้อไวรัสอีโบลาครับซึ่งอีโบลาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในไวรัสอันตรายตัวหนึ่งที่เคยฆ่าชีวิตคนที่อยู่ในแถบแอฟริกาใต้ามาอย่างรวดเร็วหลากหลายคนแล้วนะครับ แล้วช่วงที่มันได้เกิดขึ้นในประมาณปี2013-2016ถึงเนี่ยคนก็กลัวกันนะครับว่ามันจะกลายเป็นแพนดามิกหรือว่าไวรัส,สที่มันระบาดกระจายไปทั่วโลกหรือเปล่าแต่ทว่ามันก็ไม่เกิดขึ้นครับโชคดีก็เพราะว่าไอ้ไวรัส,สตัวนี้เนี่ยมันได้ร้ายแรงขนาดที่ว่ามันได้ฆ่าคนก่อนที่จะเอาโรคไปเผยแพร่อีกนะครับ คือเรียกได้ว่าเจ้าอีโบลาตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นไวรัสที่ถ้าใครโดนเข้าไปนะครับจะมีโอกาสรอดน้อยมากเพราะว่ามันจะเข้าไปทําให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นไข้เฉียบพันคนที่โดนเข้าไปจะมีอาการอ่อนเพลียสุดๆกล้ามเนื้อเปลี่ยอ่อนหัวปวดแรงตาม,มาด้อาการหากแตกหากแตนท้องเสียเฉียบพันอย่างรุนแรงแล้วก็ผิวหนังนะครับเป็นพื้นขึ้นตับไตเนี่ยทำงานผิดปกติจนกระทั่งเครื่องในของร่างกายนะครับได้เลือดออกข้างในออกข้างนอกกันหมดเลยแล้วก็ทําให้คนคนนั้นเนี่ยตายไปที่สุดครับ เพราะว่าหลังจากที่เจ้าไวรัสตัวนี้มันได้เข้าไปในร่างกายของเรานะครับมันจะทําให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายที่เราเอาไว้ใช้ต่อสู้กับโรคต่างๆนะี่ะทำงานได้ไม่เต็มที่ครับจนสุดท้ายนะครับเจ้าเหล่าเม็ดเลือดขาวเหล่านี้เนี่ยมันจะระเบิดตัวเองตุ้มๆต,ตายโดยที่หวังว่าเจ้าของร่างเนี่ยจะมีชีวิตรอดต่อไปแต่ว่าจะรอดไหมล่ะเม็ดเลือดขาวไม่อยู่แล้วเนี่ย ก็นั่นแหละครับช่วงนั้นเองเนี่ยก็เลยทําให้เจ้าโรคอีโบลาเนี่ยนะครับเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากเลยที่คนในตอนนั้นเนี่ยก็พยายามอยากจะลบมันออกจากสารระบบทั้งจากความทรงจําด้วยนะครับแต่ทว่าวมันก็ดันมีพวกบริษัทของเล่นหัวหมอนสิที่ได้นเอาลักษณะของเชื้อไวรัสตัวนี้นะครับไปผลิตเป็นตุ๊กตาพลัชชี่ครับซึ่งพลัชชี่มันจะเป็นเหมือนกับตุ๊กตานุ่มๆที่เอาไว้กอดนะนะให้เด็กนะครับได้ซื้อมันเล่นแล้วก็กอดอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นตุ๊กตาที่มีลักษณะเหมือนหนอนไวรัสนี่เลยนะครับแต่ก็ ตัวนี้เนี่ยแอดดันไม่คิดว่ามันเป็นหนอนไวรัสนะแต่คิดว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่มันออกมาจากด่ากของคนนะนะเอาเป็นว่านั่นแหละครับเด็กๆนะครับก็ชอบตุ๊กตาเหล่านี้มากครับซื้อเอาตุ๊กตามากอดกันให้ผู้ใหญ่ได้เห็นกันเลยที่เมื่อเห็นปุ๊บนะครับผู้ใหญ่ก็แบบแสลงใจมากเพราะมันเป็นเรื่องราวเหมือนกับการจะแช่งไว้เขาตายเร็ววันเร็วคืนนะครับมีไวรัสมาใกล้ๆตัวอะไรแบบนี้นั่นแหละครับมันก็เลยได้ทําให้มีคนออกมาดราม่ามากมาเยเลยบอกว่าเก็บตุ๊กตาชนิดนี้ออกไปให้หมดแลวนะอห่่ให้พวกเรามาเห็นกัน ซึ่งเอาจริงๆ้วไอเป้าหมายของการที่เขาได้ผลิตตุ๊กตาไวรัสอีโบลานี่ออกมานะครับมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรที่เลวร้ายนะคือเขาได้กะว่าเมื่อเราซื้อตุ๊กตาไปแล้วนะครับคนเราเนี่ยจะสามารถเรียนรู้กับไวรัสได้มากขึ้นครับเพราะว่าในกล่องตุ๊กตาเนี่ยมันก็จะมีแถมคําอธิบายคําสอนต่างๆให้เด็กมาด้วยว่าความรุนแรงและร้ายกาจของไวรัสอีโบลานี่มันเป็นยังไงแล้วเด็กต่างๆจะสามารถป้องกันตนเองจากเชื้อโรคนี้ได้ยังไงนอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีการบริจากร,รายได้ส่วนหนึ่งที่ได้จากการขายตุ๊กตานี้เน ช่วยเหลือผู้ที่ป่วยเป็นโรคอีโบลานี้ด้วยครับแต่ถ้าว่าผู้ใหญ่ไม่สนใจไงจะมีคำอธิบายจะมีการบริจาคอะไรแต่ว่าเห็นอยู่ใ,ใกล้ๆตัวนี้มันสแสลงตามันเป็นเหมือนการแช่งนั่นแหละครับก็ได้โวยกันไม่หยุดเลยซึ่งเมื่อปี2020ที่มันได้เกิดโควิดขึ้นนะเพื่อนๆก็น่าจะเดาได้นะครับว่ามันมีอะไรตามมาในลองทายมาที่คอมเมนต์ด้านล่างเสียเวลาติก๊กตอก,ตก,ตอก ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนทายว่าทางบริษัทของเล่นก็ต้องผลิตตุ๊กตาออกมาเป็นของเล่นไวรัสซินาตาเหมือนโควิดทำไมแน่เลยก็ต้องบอกว่านะปิงปองครับเพื่อนๆเก่งมากใช่แล้วครับในปี2020ที่ผู้คนกำลังตื่นตระหนกกับไวรัสโควิด19นะครับ ทางบริษัทของเล่นเนี่ยเขาก็ได้หาโอกาสในการสร้างเงินสร้างกําไรแล้วด้วยการสร้างตุ๊กตาไวรัสโควิดออกมาให้เราเด็กๆได้กอดกันเลยที่ก็ทํามาเป็นคอลเลกชันน้อยคอลเลกชันใหญ่กันเลยนะครับมีกระทั่งโควิดตัวเล็กตัวน้อยโควิด3พี่น้องแล้วก็โควิดสายพันธุ์ต่างๆที่ยังไม่พอพอมันมีวัคซีนออกมาใช่ไหมเขาก็ได้สร้างให้มีตุ๊กตาวัคซีนโควิดด้วยนะครับเรียกได้ว่าหาวิธีเอาตังได้ทุกเม็ดทุกหน่วยเลยว่างั้น แต่ก็เช่นเคยนะครับทางบริษัทเนี่ยก็ได้ใส่ข้อความเพื่อที่ว่าเด็กต่างๆที่ซื้อตุ๊กตาเหล่านี้ไปจะได้ตระหนักถึงความอันตรายจากโรคโควิดครับอย่างเช่นวิธีการป้องกันโรคโควิดว่าต้องล้างมือนะหนูๆต้องใส่หน้ากากให้ตลอดอะไรแบบนี้ และโรคนี้เนี่ยมันก็สามารถป้องกันได้โดยการฉีดวัคซีนซึ่งก็เอาเป็นว่าเป็นของเล่นที่มีเรื่องราวให้ดราม่าแต่ก็เป็นดราม่าที่ค่อนข้างมีประโยชน์เหมือนกันนะเพราะเด็กๆก,ก็จะได้รู้ว่าเขาจะรักษาตัวยังไงไงมีการตระหนักถึงเชื้อโรคอะไรแบบนี้แต่ถ้าว่าเรื่องต่อมานี่สิครับไม้กวาดกระเซาของแฮร์รี่พอตเตอร์คือต่างกับของเล่นชิ้นอื่นๆน,นะครับที่มันได้โดนแบนเพราะว่ามันทําให้คนในหัวร้อนขึ้นมาแล้วก็มันดราม่าโวยวายกัน แต่ถ้าว่าดราม่าของของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันกลับอยู่ที่ความสุขที่มันได้ให้กับผู้คนครับคือสุขเกินจนก,กระทั่งเลิกใช้มันไม่ได้เลยครับ โดยไอ้ของเล่นชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นไม้กวาดชนิดหนึ่งที่ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อเลียนแบบไอเทมจากหนังดังอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกนะครับที่มันจะมีฉากหนึ่งซึ่งพระเอกเนี่ยเขาจะได้รับไอเทมแรกเป็นไม้กวาดบินมาเป็นของขวัญน,นะครับซึ่งไม้กวาดตัวนั้นเนี่ยมันจะมีชื่อรุ่นว่านิมบัสสองพันนะครับที่ก็เป็นไม้กวาดเท่ๆแล้วก็ชิคๆมากในหมู่พ่อมดครับซึ่งทางผู้ผลิตเนี่ยก็อยากให้แฟนๆหนังรู้สึกชิคๆไปด้วยครับ แล้วก็อยากจะให้แฟนๆเนี่ยได้ติดใจหนังตั้งแต่ตอนเล็กถึงตอนโตเลยละมั้งฮะพวกเขานะครับก็เลยได้ผลิตไม้กวาดอันนึงขึ้นมาซึ่งมันเป็นไม้กวาดสั่นนะฮะที่ก็มีชื่อว่า n i m b ัส2 0 0 0ที่คำนิยามของของเล่นไม้กวาดนี้นะครับก็จะบอกว่าเขาจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้รับประสบการณ์การขี่ไม้กวาดขึ้นบินเลยแต่เราก็คงจะรู้กันใช่ไหมครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันจะมีไม้กวาดที่ไหนมันบินได้ฮะมันเพอเจอ นั่นแหละครับทางผู้ผลิตนะครับเขาก็เลยต้องใส่ฟีเจอร์อันหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นเหมือนกับการจําลองให้คนขี่เนี่ยได้รู้สึกเหมือนกับว่าได้ขึ้นไปบินอยู่บนห่วงนภะาแทนครับคือทําให้ไหม้กวาดนีนะ่มันสั่นได้ฮะซึ่งวิธีการเล่นก็คือจะให้ผู้เล่นนะครับเพาเอาไม้กวาดนี่เนี่ยเขาไปสอดไว้ใต้วางขาตนเองตรงระหว่างดานนั่นแหละครับหลังจากนั้นก็เปิดฮนะให้ไหม้กวาดที่มันสั่นอย่างี้ตลอดแล้วก็ให้ผู้เล่น,เ,นเดินตัวไปตามห้องต่างๆของบ้านครับ ราวกว่าได้ขี่ไม้กวาดนี้เนี่ยแล้วก็ได้บินท่องไปยังสู่ท้องฟ้าครับซึ่งมันก็เป็นไอเดียที่ดีมากนะที่ก็ทําให้เด็กๆหลายๆคนนะครับเอนจอยเลยครับโดยเฉพาะเหล่าสาวๆที่เป็นวัยรุ่นแตกพานกันนะ่ะเพราะว่าหลังจากที่พวกเธอได้ใช้ไม้กวาดเหล่านี้นะครับพวกเธอเนี่ยก็ใช้กันแต่ว่าไม่ได้ใช้บินออกมานอกห้องนะฮะใช้กันอยู่ในห้อง,องเธอปิดประตูล็อกครับจนกระทั่งผู้ปกครองเนี่ยสงสัยเลยว่าโอ้ไม้กวาดนี่มันดีขนาดนั้นนะลูกฉันชอบขนาดนี้เลยเหรอซึ่งระหว่างที่พูดไปพูดมานะครับมันก็มีเสียง ออกมาจากห้องของลูกสาวก็ด้วยครับคือเอาจริงๆ ของเล่นนี้นะครับเขาได้กําหนดอายุผู้ใช้เอาไว้แค่1 8บแปถึงสิปีเท่านั้นครับแต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันจะได้รับความนิยมมากกว่าในเด็กหญิงที่มีอายุ1 5บหถึงยีปีนะครับโดยจากคอมเมนต์ที่พวกเธอได้ไปใช้มาเนี่ยเธอได้บอกว่ามันนะรู้สึกดีมากหลังจากที่ได้ใช้เพราะมันทําให้พวกเธอเนี่ยได้ล่องลอยเหมือนก็ขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยมันเป็นแมากกว่าที่วิเศษจริงๆโอ้วิเศษขนาดที่ว่าพวกหญิงๆเหล่านี้นะครับเขาต้องเอาเปน็นแนําให้เพื่อนหญิงพวกเธอคนอื่นเนี่ยต้องได้ใช้ต่อครับหรือว่ามันก็จะมีข่่าวนึงนบบทีแ คุณแม่เนี่ยได้ซื้อไม้กวาดนี้ไปให้น้องชายเล่นนะแต่ถ้าว่าพอหลังจากที่น้องชายได้เอาไปพี่สาวยืมเล่นแล้วก็พี่สาวกเกิดติดใจครับไม่คืนไม้กวาดให้น้องชายนี่เลยแล้วก็ทะเลาะก,กับน้องชายจนกระทั่งในที่สุดนะครับพี่สาวก็ชนะแล้วก็แอบเอาไม้กวาดน,นี้ยไปเล่นขี่ขึ้นสวรรค์อยู่คนเดียวในห้องของตัวเองครับนั่นเองก็เลยทําให้คุณแม่เขานะครับคิดขึ้นมาว่าโอ้สงสัยไม้กวาดนี้มันคงจะดีมากสาหรับลูกๆมันก็เลยซื้ออันเพิ่มให้กับน้องชายครับ ให้น้องชายเนี่ยเอาไปสั่นกันทั้งบ้านเลยทีเดียวเอาเป็นว่าของเล่นไม้กวาดเหล่านี้นะครับมันก็ได้ผลการตอบรับดีจริงๆจากลูกค้าต่างๆฮะที่ก็ทําให้คนที่ไม่ได้สนใจแฮร์รี่พอตเตอร์ในตอนนั้นเนี่ยอยู่ๆก็มีคนอยากจะมาเป็นแม่มดกันเป็นแถบเลยซึ่งในเวลานั้นเองนะครับเจ้าของเล่นชนิดนี้เนี่ยมันก็ได้ดังไปสู่ในกลุ่มผู้ใหญ่ด้วยครับคือจากตอนแรกๆที่มันได้ถูกวางขายในร้านของเล่นเด็กใช่ไหมอยู่ๆนะครับไอ้ไม้กวาดเหล่านี้เนี่ยมันก็ไปโผล่ในร้านของเล่นผู้ใหญ่ฮะเอาไปตั้งขายกัน ทํางานเนี่ยได้ซื้อไปเป็น so พ่อมดกันในยามอยู่ที่ห้องระโหฐานของตนเองนะครับแล้วมันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานามากมายเกี่ยกับไม้กวาดชนิดนี้เรียกว่าโอ้มันมีสเปเชียลเอฟเฟกที่น่าพึงพอใจมากมันเจ๋งมากหรือขอบคุณไม้กวาดไม้นี้มากที่ทําให้ฉันรู้ว่าความสุขของการเป็นแม่มดนี่มันทํำยังไงเรียกได้ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่มีในแง่บวกๆกันมาหมดเลยนะครับ ส่วนไอ้คอมเมนต์ลบๆที่มันจะมีเกี่ยวกับของเล่นชนิดนี้นะครับมันก็จะมีแค่แนวแบบว่าเออฉันคิดว่าแบตเตอรี่มันหมดไปนะคนสร้างเนี่ยควรจะทาให้แบตเตอรี่ชนิดนี้มีอายุในการใช้งานได้ยาวนานหน่อยนะแหมเจนจอยอะไรนานขนาดนั้นซึ่งก็โอเคแหละครับมันก็คงเป็นผลข้างเคียงของของเล่นที่ผู้สร้างของเล่นในตอนแรกเขาคงไม่ได้คิดขึ้นมานะครับแต่มันก็กลายเป็นอีกหนึ่งไอเทมในประวัติศาสตร์ไปแล้ว ถ้าว่าของเล่นชิ้นต่อมานี่สุครับโอ้ไม่กอดมันช่างมากับความเซอร์ไพรส์สมกับชื่อของของเล่นเลยจริงๆนั่นก็คือตุ๊กตา LOL Surprise ครับหนในตุ๊กตาสุดฮิตจากบริษัทผลิตของเล่นชื่อดังอย่าง MGA นะครับที่เขาก็เคยได้สร้างชื่อเอาไว้แล้วกับตุ๊กตาชื่อดังอย่าง Bratz 1ในตุ๊กตาที่ตอนนั้นเขาเชื่อว่าจะมาเตะตัดขาราชินีแห่งตุ๊กตาตลอดการอย่างบาร์บีนะครับ ด้วยความที่ว่าตุ๊กตาบรัสนะครับมันจะเป็นตุ๊กตาที่มีหน้าตาเหมือนผู้หญิงเชียวเฉียวคือจะไม่ได้ดูหวานแหววเหมือนกับบาร์บีนะครับมันก็เลยเป็นลุกที่ทําให้มีผู้คนหลายคนเนี่ยเขาสนใจจะซื้อตุ๊กตาตัวนี้ไปเล่นอย่างมากที่เมื่อมีคนสนใจเยอะขนาดนี้จนแทบจะแซงแม่บาร์บีไปแล้วเนี่ยผู้ผลิตตุ๊กตานะครับเขาก็เลยจะทําอะไรให้มันเซอร์ไพรส์อีกขั้นนึงครับก็เลยออกแบบตุ๊กตามาเป็นคอลเลกชันใหม่ที่มีชื่อว่าตุ๊กตา L O L s u r p r i s e นะครับ โดยจะเป็นตุกตาที่หน้าตาเข้ม,เข,มเข้มเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกับตุกตาบรัสเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าขนาดของตัวตุกตาเนี่ยจะเล็กลงสามารถทําให้เพื่อนผู้หญิงต่างๆนะฮะพกไปเล่นไปอวดเพื่อนสาวที่โรงเรียนได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วดราม่าของตุกตามันจะอยู่ตรงไหนจะไปเพื่อนๆคงสงสัยดราม่ามันก็มีอยู่ที่ว่าความเซอร์ไพรส์ที่ได้ซ่อนอยู่ในตุกตานี่เองแล้วบังครับที่เพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะครับว่ามันมีซ่อนอยู่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ถอดเสื้อตุกตาแล้วเอาตัวตุกตาเนี่ยไปจุ่มลงน้ําเย็นครับ เพราะว่าเมื่อจุ่มลงน้ําเย็นนะครับไอผิวหนังของตุ๊กตาที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นเป็นรอยปริ้นต่างๆอยู่บนตัวตุ๊กตาเพียบเลยครับที่รอยปิ้นเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของชุดนอนที่ไม่ได้นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาที่ใส่ถุงน่องตาข่ายมีหางเป็นโยมทูตเสื้อสายหนัง bdsm หรือว่า l อ n g จ r ร e แบบหวานๆนะครับ เมื่อผู้ใหญ่ได้พบแบบนั้นแล้วก็วีดวีนเลยครับโทรไปด่าบริษัทผู้ผลิตกันเป็นแถบว่าเอาขอแบบนี้ไหมลูกฉันเล่นได้ยังไงซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้บนกล่องของตุ๊กตานี้เนี่ยมันได้เขียนระบุเอาไว้ว่าเหมาะสําหรับเด็ก4ี่ขวบเล่นครับแล้วคิดดูจะให้เด็ก4ี่ขวบไปรู้จักกับเสื้อนหนังสายหนังถุงน่องตะ่ายอะไรแบบนี้มันเรียกว่าจะสอนให้เด็กแต่งตัวได้นอนไม่หลับมันตั้งแต่เล็กเลยหรือไง นั่นแหละครับมันก็เลยมีความเดือดดานมากมายครับตั้งแต่ข้อความอ e ีเมลที่เขียนส่งก็ไปหาบริษัทยันกระทั่งทวิตเตอร์ต่างๆที่เขียนกันไปคอมเพลนแบบไม่ขาดสายเลยนะครับหรือว่าจะมีวิดีโอจากเหล่ายูทูบเบอร์ต่างๆมากมายครับที่เขาเนี่ยได้เอาตุ๊กาตาตัวนี้เนี่ยมาสาธิตว่ามันอุบาทขนาดไหนคือมาถอดเสื้อโชว์ตุ๊กตาตัวนี้นะครับแล้วก็จุ่มลงน้าถ่ายวิดีโอให้คนอื่นเห็นเลยที่เมื่อเป็นแบบนี้บริษัทนะครับเขาก็ต้องออกมาพูดรับผิดชอบเลยว่าทางเราขอบคุณมากสำหรับฟีดแบ็ที่ผู้คนได้้ใหมา พวกเราจะนำฟีดแบ克ของคุณไปปรับปรุงตุ๊กตาเซตต่อไปให้มันดีขึ้นขอบคุณอ้าวแล้วไอ้ตุ๊กตาสยิวกิวแบบนี้ล่ะเขาคิดว่าเขาจะทำยังไงเขาจะแก้ไขย,ยังไงมันก็ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะครับก็ปล่อยให้มันขายต่อไปจนกระทั่งหมดตลาดนี่แหละครับแบบนี้ก็ได้เลย นั่นแหละครับแล้วเพื่อนๆเคยเจอกับของเล่นอะไรที่มันไม่ควรจะเป็นสําหรับเด็กหรือเปล่าก็สามารถเอามาเม้นกันได้นะครับผมหรือถ้าหากยังไม่จุใจนะครับแอดก็ยังมีเรื่องราวของเกมที่เราไม่ควรจะให้เด็กเล่นหรือว่าของเล่นต่างๆที่ไม่ควรซื้อมาให้เด็กบริโภคนะครับอยู่ในลิงก์ด้านล่างเลยเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะบ๊ายบาย